นาย UNEED ภูมิใจเสนอ The Tank เมื่อมรดกที่เป็นที่ดินของครอบครัว กลับกลายเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ประหลาดที่ดุร้าย แถมเจ้าสัตว์พวกนี้มันก็ยังเป็นนักล่า และหลบซ่อนตัวอยู่ในเงามืด ที่ทำให้ผู้คนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่แถวนั้น ต่างค่อยๆหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย เรื่องราวนี้หนังจะลุ้นและสนุกมากแค่ไหน ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามกับช่อง UNEED ช่วยกดกระดิ่ง Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกับผมด้วยนะครับ เรื่องก็เริ่มที่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก ซึ่งในขณะที่ฝนมันก็กำลังตกโปรยปรายลงมาอย่างหนัก ซึ่งมันก็มีชายคนหนึ่ง ที่กำลังทำอะไรบางอย่างอยู่ และในขณะที่ภรรยากับลูกสาวของเขาก็กำลังนอนหลับ เขาก็ตัดสินใจที่ลงไปที่แท้งน้ำขนาดใหญ่ เพื่อทำการตรวจสอบดูอะไรบางอย่าง ก่อนที่ตัวของเขาก็ถูกบางสิ่งที่อยู่ด้านในนั้นจู่โจม และก็หายตัวไป และภาพก็ตัดมาที่ปัจจุบันที่โอ๊กแลนด์แคลิฟอร์เนีย ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด สามสิบสอง ปีต่อมา ในขณะที่จูน เธอก็กำลังวุ่นวายที่ต้องดูแลลูกค้า ส่วนทางด้านเบน สามีของเธอนั้น เขาก็กำลังวุ่นเกี่ยวกับสัตว์ภายในร้านที่กำลังหลุดออกมาจากกรง ซึ่งทางด้านเบนกับจูน พวกเขาก็ได้พูดคุยกัน เกี่ยวกับปัญหาเรื่องเงินในครอบครัว แต่มันก็ดูเหมือนกับว่าครอบครัวของพวกเขาในตอนนี้ก็ยังยังมีสีหน้าที่ยิ้มแย้ม และก็มีความสุขในแบบที่เขาควรจะเป็น และในช่วงเย็นในวันเดียวกันนี้เอง หลังที่เบนก็กำลังจะปิดร้าน จู่ๆเหมือนก็มีทนายแก่คนหนึ่งเดินเข้ามา พร้อมกับพูดบอกกับเบนไป ว่าเขาก็อยากจะมาพูดคุยกับเบน ในเรื่องมรดกที่แม่ก็ได้ทิ้งเอาไว้กับเขา ซึ่งพอทางด้านเบนรู้ว่ามรดกที่แม่เขาทิ้งเอาไว้ให้ มันก็กลับเป็นที่ดินผืนใหญ่ที่อยู่ติดทะเล และพอเบนดูเอกสาร เขาก็พบว่าพ่อของเขาก็ได้ซื้อที่ดินผืนนี้เอาไว้ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า ก่อนที่ทนายจะทำการมอบลูกกุญแจดอกนี้ให้กับทางด้านเบนไป และก่อนที่เขาจะกลับ เขาก็ได้พูดบอกกับเบนอีกว่าแท้จริงแล้วการจากไปของพ่อและก็พี่สาวของคุณ พวกเขาก็ไม่ได้ตายเพราะอุบัติเหตุรถชน และเขาก็ยังพูดบอกอีกว่าเขาก็รู้ข่าวมาว่าพ่อและก็พี่สาวของเบนในวัยเด็ก พวกเขาก็ได้ตายและสูญหายไปจากการลงเล่นน้ำ ซึ่งพอได้ยินแบบนี้มันก็เลยยิ่งทำให้ตัวของเบนนั้นก็ต้องสงสัยว่าทำไมแม่ต้องพูดโกหกเขาในเรื่องนี้ด้วย และหลังที่เขารู้ว่าตัวเองก็มีมรดกเป็นที่ดินที่อยู่ติดริมชายทะเลในโอเรกอน พวกเขาก็ไม่รอช้ารีบขับรถเดินทางไปที่นั่นเพื่อเห็นกับตาของพวกเขาเองและหลังที่เบนขับรถเข้ามาในเขตพื้นที่ครอบครัวของเขาแล้วซึ่งมันก็ดูเหมือนกับว่าเส้นทางหลักมันก็จะมีต้นไม้ใหญ่ล้มขวางมันจะทำให้รถก็ไม่สามารถขับเข้าไปที่ด้านในเขตพื้นที่บ้านของเขาได้และหลังที่พวกเขาเดินลัดป่าจนมาพบบ้านเก่าของแม่ซึ่งบ้านหลังนี้มันก็ถูกทิ้งร้างมานานจนมันก็เก่าและก็ทรุดโทรมและพอพวกเขาเข้ามาที่ด้านในพวกเขาก็พบว่าบ้านหลังนี้มันก็เป็นบ้านของแม่ของเขาจริงๆและทันทีที่จูนเปิดประตูหลังบ้านออกมาดูเธอก็พบว่าที่ด้านหลังบ้านหลังนี้มันก็อยู่ติดหาดที่มีทะเลสวยสดงดงามพอเห็นแบบนี้มันก็เลยทำให้พวกเขาต่างก็ยิ้มออกและก็หายเหนื่อยจากการเดินทางและทันใดนั้นเบนเขาก็เหลือบไปเห็นแท้งน้ำขนาดใหญ่ที่อยู่ใต้พื้นดินเขาก็เลยพูดเล่าให้กับเมียของเขาฟังว่าบ้านสมัยก่อนพวกเขาก็มักจะทำแท้งขุดลึกลงไปใต้ดินแบบนี้เพื่อใช้เก็บกักน้ำก่อนที่เขาตัดสินใจลงไปที่ด้านล่างเพื่อไปทำการสำรวจดูซึ่งที่ด้านในแท้งตอนนี้มันก็ไม่มีน้ำจึงทำให้ตัวของเบนก็ได้พบกับตะเกียงปริศนาที่มันก็ตกหล่นอยู่ที่ด้านในและหลังที่เขากลับขึ้นมาที่ด้านบน เบนกับจูนก็ช่วยกันขนข้าวของพร้อมกับสำรวจพื้นที่ภายในบ้านซึ่งนั่นมันจะทำให้พวกเขาพบว่าหน้าต่างของบ้านนี้มันก็ถูกตะปูตอกปิดล็อกตายเพื่อไม่ให้เปิดได้เบนก็เลยเดินเข้ามาเพื่อทำการงัดแงะมันออกโดยที่คนทั้งคู่นั้นก็ไม่ได้ทันสังเกตเห็นว่าที่ด้านนอกหน้าต่างบานนี้มันก็มีรอยข่วนที่คล้ายกับกรงเล็บข่วนเอาไว้เป็นจำนวนมากและกลางดึกของคืนวันนี้เองจูนเธอก็ได้เจอข้อความข่าวจำนวนมากที่เกี่ยวกับการหายตัวไปบนหาดแห่งนี้พร้อมกับเห็นข่าวการหายตัวไปอย่างลึกลับของพ่อและก็พี่สาวของเบนซึ่งมันก็เป็นจริงอย่างที่ทนายพูดว่าพวกเขาทั้งคู่นั้นก็ไม่ได้ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์อย่างที่แม่ของเบนพูดบอกเอาไว้และหลังที่พวกทั้งคู่เจอกับไดอารี่ของแม่เบนทางด้านจูนเธอจึงค่อยๆอ่านข้อความในไดอารี่เล่มนี้ว่าครอบครัวพวกเขาก็ได้ย้ายมาอยู่ในเกาะแห่งนี้ตอนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก ซึ่งในตอนนั้นแม่ก็กำลังตั้งท้องเบนอยู่ ก่อนที่พ่อจะทำการพาช่างจำนวนมากมาทำการขุดแท้งน้ำใต้ดินเพื่อทำการเก็บกักน้ำบาดาลที่มีรสชาติแสนอร่อยและก็แปลกกว่าน้ำปกติธรรมดาทั่วไปและแม่ของเบนก็ยังเขียนบอกเอาไว้ว่าสามีของเธอนั้นก็ได้หายตัวไป ในวันพายุเข้าและหลังที่เธอเอาเรื่องนี้ไปแจ้งตำรวจแต่นั่นมันก็ไม่ได้ช่วยสามีของเธอนั้นกลับคืนมาและพอเบนพบข้อความจากเอกสารเขาก็พบว่าพี่สาวของเขาเธอก็หายตัวไปอย่างลึกลับหลังจากเหตุการณ์ที่พ่อหายตัวไปเพียงห้าวันและหลังจากที่พวกเขาพาลูกสาวเข้านอนเรียบร้อยแล้วซึ่งมันก็ดูเหมือนกับว่าเธอก็จะได้ยินเสียงของตัวอะไรบางอย่างเคลื่อนไหวที่ใต้พื้นเตียงนอนของเธอและพอเธอได้ยินเสียงคำรามพร้อมกับพื้นห้องที่พองตัวเธอก็ร้องกรีดลั่นบ้านก่อนที่รีบวิ่งไปพูดบอกกับจูน และพอเบนตัดสินใจ เดินลงมาสำรวจดูเขาก็พบว่าที่ด้านหลังประตูบ้านหลังนี้มันก็เปิดอ้าทิ้งเอาไว้ แต่ทว่าพวกเขาก็ไม่พบหรือเจออะไร ภาพก็ตัดไปที่เช้าวันต่อมาพอพวกเขาตื่นขึ้นพวกเขาก็เริ่มทำการสำรวจพื้นที่แถวบ้านต่อและพอพวกเขาเห็นว่าภายในบ้านหลังนี้น้ำมันก็ไม่ไหลเบนจึงตัดสินใจที่เดินลงไปสำรวจดูที่ด้านล่างแท้งน้ำนี้อีกรอบหนึ่งเพื่อทำการเปิดวาล์วน้ำใต้ดิน ซึ่งครั้งนี้มันจะทำให้เขาก็ได้ยินเสียงคำรามของสัตว์บางชนิดแต่พอเขาใช้ไฟส่องดูเขาก็ไม่พบ เบนจึงไม่ได้สนใจและรีบกลับเข้ามาที่ด้านบน และหลังจากเขาพูดบอกกับจูนว่าภายในแท้งน้ำนี้มันก็มีเส้นทางที่ดูคล้ายกับถ้ำที่น่าจะพาไปสู่แหล่งน้ำและเท่านั้นยังไม่พอพวกเขาก็ยังพบซากของสัตว์ตัวอ่อนบางชนิดซึ่งสัตว์ชนิดนี้มันก็มีรูปร่างและหน้าตาที่แปลกประหลาดแถมตาของมันก็บอดมืดสนิททั้งสองข้าง จูนก็เลยพูดบอกกับเบนไปว่าเจ้าสัตว์ตัวนี้มันก็น่าจะอยู่ในถ้ำหรืออยู่อาศัยในพื้นที่ที่ไม่มีแสงแดดส่องถึงมาเป็นเวลานานจึงทำให้พวกมันนั้นก็เลยไม่ต้องใช้ตาในการมองเห็น แถมเจ้าสัตว์ตัวนี้มันก็ยังมีฟันและก็มีเขี้ยวเล็บที่แหลมคม จึงทำให้พวกเขาก็เลยคิดที่ส่งตัวของมันให้กับทางด้านนักอนุรักษ์เพื่อทำการค้นคว้าสายพันธุ์ของเจ้าสิ่งมีชีวิตนี้ต่อไป และทันทีที่พวกเขาได้ยินเสียงน้องหมาเห่าอยู่ที่บริเวณฝาท่อแท้งไม่ยอมหยุดจึงทำให้ลูกสาวของเบนก็เลยเดินเข้าไปมองดูที่ด้านล่างก่อนที่เธอนั้นจะเห็นอะไรบางอย่างที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่ใต้น้ำพอเห็นแบบนี้เธอจึงร้องกรีดลั่นก่อนที่เบนจะรีบวิ่งออกมาปิดฝาแท้ง และทันใดนั้นเองมันก็มีหญิงสาวในหน้าขับรถเดินทางมาหาครอบครัวของเบนตามคำแนะนำของทนายแก่ก่อนที่ทนายสาวคนนี้เธอจะเล่าประวัติอันแสนยาวนานของบ้านและก็ที่ดินผืนนี้ให้แก่ทางด้านเบนและก็จูนฟังว่ามันก็ถูกสร้างขึ้นตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อย โดยพวกนักล่าวาฬแถมในตอนนั้นมันก็เคยมีผู้คนที่อยู่อาศัยแถวนี้ลุกขึ้นมาประท้วงเพราะคิดว่าบ้านหลังนี้มันก็ต้องสาปก่อนที่เธอจะพูดอธิบายอีกว่ามันก็มีเรื่องเล่าต่อกันว่าในปี หนึ่งพัน เจ็ดร้อย มันก็มีเหตุการณ์แผ่นดินไหวเกิดขึ้นมันก็เลยทำให้พื้นที่ดินแถวนี้มันก็เลยถูกเปิดแยกออกเป็นแนวลึก และมันก็ทำให้ผู้คนจำนวนมากต่างก็สูญหายไปอย่างลึกลับและทั้งนี้ไม่พอทนายสาวคนนี้เธอก็ยังพูดบอกกับเบนและก็จูนอีกว่าแต่ที่ฉันมาที่นี่ก็เพราะมีคนขอซื้อที่ดินพร้อมบ้านหลังนี้เป็นเงินสดจำนวนมหาศาล จึงทำให้ทางด้านเบนก็เลยรีบตอบตกลงนายหน้ากลับไปทันที จึงทำให้นายหน้าก็เลยพูดบอกกับพวกเขาไปว่าเดี๋ยวฉันจะทำการติดต่อนัดคนซื้อเพื่อให้พวกคุณนั้นพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องการซื้อขายในครั้งนี้และหลังที่พวกเขาแยกย้ายกันแล้วซึ่งในขณะที่นายหน้าก็กำลังเดินกลับไปที่รถของเธอเธอก็กลับถูกตัวอะไรบางอย่างที่อยู่ใต้พื้นโจมตี และก็ลากตัวของเธอนั้นหายเข้าไปที่ด้านในป่าและในคืนวันเดียวกันนี้เองทางด้านจูนเธอก็ได้ยินเสียงร้องคำรามอีกแล้วและพอเธอมองไปที่หน้าต่างมันก็ดูเหมือนกับว่ามันก็กำลังมีตัวอะไรบางอย่างกำลังยืนจ้องมองมาที่เธอ จึงทำให้เธอนั้นก็เลยพูดบอกกับเบนว่าเธอก็ไม่อยากอยู่ที่บ้านหลังนี้อีกต่อไปแล้วภาพก็ตัดไปที่เช้าวันต่อมาทันทีที่เบนพบว่าน้ำจากก๊อกมันก็เปลี่ยนสีกลายเป็นสีดำแถมมันก็ยังเริ่มส่งกลิ่นเหม็น จึงทำให้เขาก็ตัดสินใจที่ลงไปดูน้ำที่ด้านในแท้งนี้อีกครั้ง ซึ่งครั้งนี้เขาก็พบกับซากสัตว์ชนิดหนึ่งที่มันก็อุดขวางรูท่ออยู่ซึ่งซากที่เขาเจอนั้นมันก็เป็นซากของเจ้าแรคคูนก่อนที่เขาจะพูดบอกกับจูนไปว่าสัตว์ที่คุณเห็นเมื่อคืนนี้มันอาจจะเป็นเจ้าแรคคูนตัวนี้ก็เป็นได้ก่อนที่เบนจะพบเศษเสื้อพร้อมกับสร้อยคอและพอจูนหยิบรูปถ่ายของแม่นำมาเทียบกับสร้อยเส้นนี้พวกเขาจึงพบว่าสร้อยเส้นนี้มันก็เป็นสร้อยที่พี่สาวของเบนเคยสวมใส่อยู่จริงๆเบนจึงตัดสินใจที่ขับรถไปแจ้งตำรวจพร้อมกับคิดจะเติมน้ำมันให้เต็มถังเพื่อเตรียมตัวออกจากที่นี่แต่พอเขาขับรถมาเจอรถของนายหน้าที่จอดทิ้งเอาไว้เขาก็ต้องตกใจ และทันทีที่เขาเห็นร่างของนายหน้าเหมือนกับร่างของเธอนั้นก็ถูกอะไรกัดกินจนเธอก็ต้องตายไปในที่สุดเบนจึงรีบแจ้งวิทยุเพื่อขอความช่วยเหลือจากตำรวจ ซึ่งในขณะเดียวกันนั้นเองทางด้านจูนเธอก็พบว่าพื้นบ้านของเธอนั้นมันก็มีรอยน้ำเดินย่ำนองไปทั่วบ้านของเธอก่อนที่มันจะสิ้นสุดลงที่ห้องห้องหนึ่งภายในบ้านหลังนี้และพอเธอหยิบกุญแจออกมาไขเปิดออกดู เธอก็ได้พบกับชิ้นส่วนของไดอารี่ที่ขาดหายไปของแม่ของเบนและพอเธออ่านส่วนที่เหลือเธอจึงได้รู้ความจริงว่าแม่ของเบน ก็พยายามปกป้องพี่สาวของเบนจากสัตว์ร้ายบางอย่างและหลังที่เบนรีบขับรถกลับมาที่บ้านเขาก็พบว่าตอนนี้ลูกและก็เมียของเขานั้นพวกเธอก็ยังปลอดภัยดี จูนก็เลยรีบเล่ากับเบนฟังว่ามันก็มีตัวอะไรบางอย่างอยู่ภายในแท้งและมันก็กำลังจ้องจะเล่นงานพวกเราและหลังที่จูนพูดเล่าเกี่ยวกับข้อความในไดอารี่ของแม่ให้กับทางด้านเบนฟังว่าแท้จริงแล้วพ่อและพี่สาวของเบนพวกเขาก็ตายและเสียชีวิตภายในบ้านหลังนี้ซึ่งนั่นมันจะเป็นเหตุผลที่แม่ของเธอก็ไม่เคยพูดถึงหรือบอกเรื่องราวเกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้ว่ามันก็เป็นมรดกตกทอดเพราะเธอก็อยากจะปกป้องเบนลูกชายที่เธอรักเอาไว้และข้อความหน้าสุดท้ายของไดอารี่เล่มนี้นั่นก็คือหากใครพบหรือเจอสถานที่แห่งนี้ก็ให้รีบหนีไปซะ และพอเจ้าที่ตำรวจเดินทางมาถึงที่เกิดเหตุตามคำพูดบอกของเบน แต่ท้ายที่สุดแล้วเขาก็ไม่รอดถูกเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้เล่นงานจนต้องตายไปรายต่อไปและพอเบนได้ยินเสียงปืนดังขึ้นเขาจะรีบวิ่งตามเสียงปืนมาและพอเขาพบว่ามันก็กำลังมีบางสิ่ง ที่กำลังขย่ำร่างของตำรวจนายนี้อยู่เขาจะรีบวิ่งกลับไปที่บ้านแบบไม่คิดชีวิตและพูดบอกกับจูนไปว่ามันก็มีบางอย่างอยู่ในแท้งน้ำของบ้านของเราและเจ้าสิ่งสิ่งนั้นมันก็ฆ่าปิดจ็อบนายหน้าแล้วก็ตำรวจที่กำลังจะเข้ามาช่วยเหลือพวกเรา เบนจึงตัดสินใจที่พูดบอกกับจูนให้เธอนั้นพาลูกไปรีบหาที่หลบซ่อนตัวส่วนตัวเขานั้นจะเอาน้ำมันมาผสมกับปุ๋ยเพื่อหวังใช้มันทำระเบิดฆ่าเจ้าสัตว์ประหลาดพวกนี้ซะและพอเบนลงมาที่ด้านล่างเพื่อพยายามจะปิดวาล์วน้ำทันใดนั้นเขาก็ได้เจอกับร่างของตำรวจและเจ้าอสูรกายตัวนี้แบบเต็มสองตาก่อนที่ตัวของมันนั้นจะดำน้ำหายไป และหลังที่เบนสามารถระเบิดอุโมงค์ที่อยู่ภายในแท้งนี้ได้สำเร็จแล้วในขณะที่เขาพยายามจะกลับขึ้นมาที่ด้านบนเขาก็กลับถูกเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้ดักเล่นงานซึ่งมันก็ไม่ใช่แค่ฝั่งของเบนคนเดียวเท่านั้นทางฝั่งของจูนเธอก็ถูกเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้เล่นงานด้วยเช่นเดียวกันก่อนที่มันจะทำการจับลูกสาวของเธอหนีออกไปทางหน้าต่างส่วนตอนนี้ทางด้านเบน ถึงแม้ว่าตัวของเขาจะสามารถรอดกลับขึ้นมาที่ด้านบนได้แต่ด้วยสภาพที่ร่อแร่ของเขามันก็เลยทำให้ตัวของเขาก็ไม่สามารถช่วยลูกสาวที่เธอก็กำลังถูกเจ้าสัตว์ประหลาดพวกนี้ลากหายลงไปที่ด้านในแทงและหลังที่จูนหนีออกมาที่ด้านล่างได้เบนก็ได้พูดเล่าเกี่ยวกับลักษณะของเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้ว่ามันก็เป็นเหมือนสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำที่หายใจทางผิวหนัง จึงทำให้จูนเธอก็ได้เตรียมสารอะไรบางอย่างเอาไว้เพื่อหวังทำให้มันระคายเคืองก่อนที่เธอจะลงไปที่ด้านในแทงและพบว่าเจ้าสัตว์ประหลาดพวกนี้มันก็อยู่และก็อาศัยที่ด้านล่างนี้เป็นฝูงและหลังที่เธอสามารถฆ่าปิดเจ้าพวกมันได้สองตัว เธอก็ได้เจอลูกสาวของเธอ และก็รีบพาลูกสาวของเธอนั้นกลับขึ้นมาที่ด้านบนก่อนที่ทำการปิดฝาแท้งเอาไว้เพื่อกันไม่ให้พวกมันนั้นปีนกลับขึ้นมาที่ด้านบนได้ และหลังที่จูนรีบพาลูกสาวของเธอมาซ่อนตัวอยู่ที่ด้านในรถและหลังที่เธอหยิบปืนจากเจ้าหน้าที่ตำรวจเธอก็รีบกลับเข้าไปที่ด้านในบ้านเพื่อจะมาช่วยเบนสามีของเธอออกไปแต่ในขณะเดียวกันนั่นเองไอ้เจ้าพวกสัตว์ประหลาดที่อยู่ด้านล่างนั้นมันก็พยายามดันฝาแท้งจนเปิดออกก่อนที่คลานขึ้นมาที่ด้านบนและตรงมาที่รถของเบนและเท่านั้นยังไม่พอมันก็ยังพยายามปีนขึ้นมาบนฝากระโปรงรถและด้วยความตกใจกลัวลูกสาวของเธอนั้นก็เลยกรีดร้องเสียงลั่นป่าและทันทีที่จูนพาเบนมาถึงที่รถพวกเธอก็รีบขับรถหนีออกไปทันทีแต่ทว่าไอ้เจ้าสัตว์ประหลาดพวกนี้มันก็ยังเกาะหลังรถตามพวกเธอมา จึงทำให้จูนต้องตัดสินใจใช้ปืนของตำรวจยิงสวนใส่มันไปจนร่างของมันก็ร่วงตกไปจากรถก่อนที่พวกครอบครัวของเธอนั้นจะสามารถขับรถหนีออกไปจากป่าแห่งนี้และสามารถมีชีวิตรอดปลอดภัยจากพวกสัตว์ประหลาดพวกนี้ได้ ก่อนที่ฉากสุดท้ายของหนังเรื่องนี้จะตัดภาพมาที่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ซึ่งหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันก็ดูเหมือนกับว่ามันก็จะมีกลุ่มของผู้รับเหมา ทำการเปิดฝาท่อแท้งน้ำนี้อีกครั้ง พร้อมกับทำการเปิดแผนผังกลางออกดูซึ่งมันก็ดูเหมือนกับว่าพวกเขาก็กำลังมีโครงการที่ทำการพัฒนาที่ดินแถวนี้ให้กลายเป็นที่อยู่อาศัย โดยที่พวกเขาก็หารู้ไม่ ว่าใต้พื้นดินของสถานที่แห่งนี้มันก็เต็มไปด้วยสัตว์ประหลาดที่น่าเกลียดน่ากลัวและเรื่องราวของหนังก็จบลงเพียงเท่านี้ครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบหนังแนวนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่อง UNEED ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ